สวัสดีครับพบกับผมกบไทยในเกาหลี ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือฟันของน้องวัวใหญ่นะครับ ถ้าอายุเยอะแล้วก็ฟันจะหลุดร่วงแบบนี้นะครับ เป็นฟันจริงๆนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ฟันปลอมครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่เคยเห็นฟันน้องวัวใหญ่ก็ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ สงสัยเคี้ยวเพลินไปหน่อยครับเลยหลุดออกมาเป็นแผงแบบนี้ครับเพื่อนๆฟันน้องวัวครับ นานๆจะเห็นนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้หลุดบ่อยครับ คอกนี้ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนครับ เพราะว่าอายุ นานเหมือนกันครับอายุมากเหมือนกันหมดทุกตัวครับ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้หรือตัวนู้นก็ได้ครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับเพื่อนๆเลยถ่ายให้เพื่อนๆเห็นครับ ฟันน้องวัวใหญ่ อาหารก็เคี้ยวคงเคี้ยวไปเคี้ยวมาสงสัยหัวอาหารแข็งเม็ดข้าวโพดแข็งนะครับ ก็เลยหลุด นี่นะครับเพื่อนๆ นี่ครับฟันน้องวัวใหญ่ มันสภาพก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็ไม่เคยขูดหินปูนเหมือน คนนะครับนี่ครับอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับไปยืนดู น่าจะใช่นะครับสงสัยน่าจะเป็นของตัวนี้ ไปยืนดูว่าเป็นฟันของตัวเองหรือเปล่าประมาณนี้ครับ ฟันน้องวัว ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้รวยๆปังๆเฮงๆทุกคนนะครับผม เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยครับ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกคนนะครับผม